อ้อมใช่ไหม
ค่ะ แล้วเออแม่หนูฝันว่าแม่อ้อมถูกเลขหก
ป๊
หืม
ป๊าดฝันว่า
าด
พูดดังๆลูก
แม่ถูกเลข
แม่อ้อมถูกเลขหกล้านนะคะหรือสิบสองล้านนี่
หกล้านหรือสิบสองล้านปะโธ
อ่า อื่ ม
อย่าลืม
แล้วแม่ก็พาหนูไปซื้อ iPad ค่ะ
ถูกตัวไหนลูก
เออหนูไม่แน่ใจค่ะ หนูชอบเลขเออประมาณเออ
ตัวไหน ตัวไหนลูก
สี่ห้าห้า
สี่ห้าห้า
สี่ห้าเม็ด
อื
แล้วแล้วอันแม่โบถามหน่อยลูก
ม
แม่ถามเบาๆ แม่อ้อมเขาซื้อตัวไหนลูก
หนูไม่แน่ใจค่ะ
งวดนี้
แม่ยังไม่บอก
เขาไม่ไม่บอกเลยเหรอว่าเขาซื้อลอตเตอรี่ตัวไหน
ยังไม่บอกค่ะ เดี๋ยวถูกเดี๋ยวเออเออรอเออเรา
แสดงว่าแม่อ้อมจะถูกหกล้านใช่ไหม
น่าน่าจะน่าจะ
โอ้หนูฝันไว้แล้ว
ค่ะ
หนูอยากได้อะไรนะ ถ้าถูกหกล้านเนี่ย
หนูอยากได้ iPad ที่มีปากกาค่ะ หนูอยากได้มาตั้งนานแล้ว
อืม
โอ้ไอแพ็คที่มีปากกาว่าสั่นพี่น้อง
อย่าลืม iPad นะพี่น้อง อืม
หนูเอาไว้วาดรูปได้
โอ้
อยากได้ iPad
งวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาแม่อ้อมถูกเยอะไหม
แล้วแล้วไอ
ก็ประมาณพันค่ะ เป็นหลักพัน
โอ
อ๋อ้
ตัวละพันเลย บาดนี้แม่อ้อมบ่หลุดเลยบ่ลูกหล่ะ
คะ
แม่อ้อมแม่บอกเหรอไปซื้อลอตเตอรี่ตัวไหนไว้น่ะ
ยังไม่บอกค่ะ เดี๋ยวรอเออเดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวน้องเอิญไปสืบก่อน
ค่ะ
เป็นลูกสาวเนาะ
สาวไม่อ้อม
ลูกสาวแม่อ้อมร้านเจ๊วอ
แต่หนูชอบตัวไหนนะหนูชอบตัวไหน
ชอบสี่ห้าห้า
สี่หาหาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สี่ห้าห้า
สี่ห้า
เป่า
เป่าอีกแล้ว
หนูคิดว่าเลขจะมาสี่เหรอลูก
อืม
หนูหนูไม่แน่ใจค่ะ หนูชอบเลขนี้
หนูชอบเลขนี้ป้าด
สี่หากับสี่เก่าคือใกล้กันแท้เนาะ
แล้วแล้วเจ๊วอชอบห้าเจ็ดเก้าพ่อปูบอกงั้นเนาะ น้องเอิญว่า สี่ห้าห้า อยากรู้เลขแม่อ้อม ไม่ไม่มีตัววิ่งเลยเหรอแม่อ้อมเนี่ย
หนูไม่แน่ใจค่ะ ยังไม่ได้ศึกษากับแม่อ้อม
ยังไม่สืบแม่อ้อมเลยใช่ไหม
ใช่
หนูแอบไปดูลอตเตอรี่เด้อ
หนูก็มีแต่คุย
ฮะคุยคุยว่าไงลูก
หนูคุยแค่เออคุยเล่นกับแม่อ้อมค่ะว่ากินข้าวกับอะไรอะ
อ๋อ เดี๋ยวหนูก็ไปคุยว่าแม่อ้อมซื้อลอตเตอรี่ตัวไหน วันนี้เด้อ
ค่ะ
อย่าลืมมาบอกนะบอกทีมงานนะ
ถ้าหนูอยากได้ iPad
อืม
เออ หนูอย่าลืมมาบอก พ่อพ่อแม่แม่ ยูทูบนะให้ เอฟ ซี
เอฟ ซี ซื้อ เผื่อเขาชอบเนาะเผื่อเผื่อใดบ่แน่เด้
แต่ว่าที่แน่ๆ
เผื่อมีผู้ใดเออ
คือในใจน้องเดี๋ยวนี้คือสี่ห้าห้าเนาะ
หนูเอามาจากไหนลูกตัวนี้
หนูชอบค่ะ
หนูไม่ฝันเหรอไม่ฝันเกี่ยวกับเลขเหรอ
โอ้ จักมากความ
พูดดังๆหน่อยหนู
ก็ประมาณหนูเออเห็น
เห็นในความฝันที่ว่าแม่อ้อมถูกแม่นบ่ลูก
หนูเห็นในเออความฝันของหนู
แต่หนูไม่แน่ใจหนูก็คล้ายๆคลับคาว่าจะเป็นสี่ห้าห้าใช่ไหมที่บอกว่าแม่อ้อมจะถูกลอตเตอรี่
น่าน่าหนูไม่แน่ใจค่ะ
หกล้าน
แต่ว่าหนูช อบเลข
โอ้ชอบส่วนตัวลูก
สี่ห้าห้าลูก
หนูเห็นในฝันเหรอลูก
ค่ะ
สี่ห้าห้าตัดเลนรถ
แมนหาสี่สี่หา
หนูฝันหานางฟ้าค่ะ
ฝันยังไงพูดให้ฟังหน่อย
เออ
เคยเห็น
ตอนนั้นหนูฝันหานางฟ้าค่ะ แต่ว่าตอนนั้นหนูหนูอยู่บนสวรรค์เลยค่ะ แล้วนางฟ้าก็บอกบอกว่า บอกแม่แล้วว่าให้ซื้อสี่ห้าห้า
โอ้เจอซอสเด็ดนะ
ตัวเลย
เด็ด
สี่ห้าห้า
ปกติแกไม่เคยบอกนะครับผม
อันนี้ร้านเจวอนะคะเจวออย่าปากแห้งใส่ละ
เออ
ให้แม่อ้อมนี่ไปซื้อสี่ห้าห้า
แต่หนูไม่รู้ว่าแม่จะซื้อตัวไหนแล้วหนูก็ไม่ได้บอกค่ะ หนูหนูคิดว่าน่ะนางฟ้าน่าจะมาหยอกเล่นเฉย
ให้ให้ยายนุชซื้อด้วยไหมนั่นยายนุชจะซื้อไหม
ซื้ออยู่
ยิ้ม
ๆถ้าซื้อต้องให้แลกแต่ว่าต้องแลกกับแมวนะหนึ่งตัวนะ
เสียเลยยายนุชเสียหลานเลยบาดนี้เสียแมวเลย
เสียแมว
อุ้ยแมวหลายลูก
จะเอาอยู่จะเอาขอเอาอยู่
ของหวงเจนุชเลยบาดนี้พี่น้อง
ขอ
จะเอาแมวเจนุชเหรอลูก
ค่ะหนูจะเอาตัวนี้เพราะแมวหนูตายอ่ะ เออแม่อ้อมเออแม่อ้อมพ่อหนูพี่อีฟเสียใจเลยว่าแมวตายเพราะแมวแล้วมันน่ารักมันขี้อ้อนมากเลย
ถ้าถูกจะเอาอะไรนะวันนี้
เอา iPad ที่มีปากกาเป็นรุ่นซัมซุงประมาณเออตอนนั้นที่น้องหนูไปซื้อชื่อว่าจอมขวัญค่ะ
อืม
เป็นลูกพ่อบอยน้องน่ะ น้องน่ะเพิ่งปประมาณปสองแล้วน้องน่ะไปซื้อ iPad บอกบอกกับหนูว่าพี่เอิญลองซื้อบ้างนะมันให้วาดรูปเล่นเกมได้ด้วย แต่ว่าเออที่จริงไอตอนตอน iPad มันกำลังหมื่นประมาณหมื่นแต่ว่าทีนี้เขาน่าจะลดประมาณแปดพันเก้าพันแล้ว
หนูจองไว้แต่ราคาเป็นหมื่นเลยเหรอลูก ตอนนี้น่าจะลงแล้วอะ
น่าจะลงแปดพันเก้าพัน
บอกสามตัวให้ถูกกันลูก
เนาะ
นะ
ตัวไหนนะตัวไหนนะนางฟ้าบอกให้แม่อ้อมไปซื้อน่ะ
สี่ห้าห้าแต่ว่าไม่ได้บอกแม่อ้อมบอกหนู
ฮะ
ไม่บอกหนู
บอกหนู และให้ใครซื้ออะ
ไม่รู้
นางฟ้าบอกน้องเอิญว่าให้คุณแม่ซื้อสี่ห้าห้า
เสร็จเสร็จแล้วหนูก็ฟันฟันต่อว่าหนูก็เล่นกับเพื่อน
มีความสุขเลยได้โทรศัพท์แล้วทีนี้
ได้ iPad
แม่ถูกกี่ล้านนะในความฝัน
หกล้าน
หกล้าน
ถูกตัวนี้นะ
เจนุชโอเลยบาท
ตัวไหนลูก
เซ็ตเลยบาท
หนูไม่รู้ว่าแม่ถูกตัวไหนค่ะ แต่ว่าเออหนูเห็นแม่พาหนูไปกรุงเทพไปเอาตังค์หกล้านแล้วก็แวะซื้อ iPad อยู่ที่อุดรค่ะอยู่ที่บิ๊กซีค่ะเพราะเขามี
พี่น้องเอ้ยอยากได้ไอแพ็คและจนฝันนะครับ
ฝันว่าใด
ให้แม่โบถูกหน่อยนะ เดี๋ยวแม่โบซื้อให้ไอแพดไม่แพดนะเอาแม่โบซื้อให้
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
สี่ห้าห้าแล้วลูก
ใช่ค่ะ
เลขนางฟ้ามาบอกน้องเอิญสี่ห้าห้าเม็ดเดียว
งั้นให้เราถือ
เอา
ครั้งแรกเลยลูก
ครั้งแรก
ให้ยายนุชให้ยายนุช
ให้ยายนุชถือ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 เลขน้องเอิญหน่อย ตัวนี้ใช่ไหมให้น้องดูก่อน
มือ
โอ้น้องเอิญ
ให้น้องเป็นคนชี้เลยก็ได้
หนูชอบตัวไหนเอาสามตัวเลย
สามตัวเลยเหรอ
หนึ่งกึ่ง
โอ้สามตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อน้องเอิญเด้อค่ะเด้อ
เจว่ากับบุหูได้อนี่เด้อ
หลานสาวเจว่า
พูดกับคนนั้นเป่าได้ยังไงว่าอยู่คนเดียว
แยกมากแยกมาก
เจเอฟซีลูกก่อนได้หนูเจว่า
เจว่ายังบ่ทันได้รู้มันบ่เบิกทรัพย์
เมื่อเจ้าจะบังตัวเลข
โธ่
ให้เงินซื้อขนมร้อยหนึ่งเว้าได้ฝัน
สี่ห้าห้า
ฝันสิ
บอกเลขได้ว่าบ่ทัน
อืม
น้องอะไรคะชื่อน้องอะไร น้องเอิญ
น้องเอิญ
น้องเอิญคนเก่ง
สี่ห้าห้าเม็ดเดียว
นะครับเจนุชล้านเจนุชล้าน
ตะกี้ถามเขาว่าฝันจักเทียหูจังสีให้ค่าขนมแต่โดนเนาะน้องเอิญเนาะ
ยังค่อยฝันให้ว่าติ
ค่อยบอก
ขออีกร้อยหนึ่งได้ไหม
ว้ายเป็นลมโอ้ย
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสี่ห้าห้าเม็ดเดียว น้องเอิญมั่นใจสามตัวใช่ไหมลูก
เดี๋ยวคุณตาเฮฮาจะให้นะ
โอ้ ครับผมแม่รัตมณีกับพ่อเฮฮาให้อีกหนึ่งร้อยนะ
เดี๋ยวอยู่กระเป๋านี่ก็มี
ไหว้สวยๆเลยนะลูกทีนี้นะ
อ้าวคุณตาเฮฮาจะให้หนูอีกหนึ่งร้อยบาท
อ่าคุณตาเฮฮาให้หนึ่งร้อยบาทขออีกร้อยหนึ่ง
โอ้โหว่า
น้องน้องเอิญนี่มั่นใจสามตัวเลยแม่นบ่ลูกจังสิได้ ไอแพด ลูก
น่าหนูน่าจะมั่นใจแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะออกเท่าไหร่
อืม
อืม
ขอบคุณน้องเอิญกับคุณยายนะ
อ้าว
หมุนมาเจ๊
อ่า
เจนุชหมุนมาอายกขึ้น
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของน้องเอิญเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เขาฝันไหมค่ะ ฝันว่านางฟ้ามาบอกเนาะค่ะ พี่น้องค่ะอืม